เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนาน บางลำพู ผีแม่หม้าย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ช่องที่จะพาคุณไปไขปริศนาเรื่องเล่าขาน ตำนานหลอนที่เล่าสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ย่านเก่าแก่ที่มีเสน่ห์อย่างบางลำพู แต่ความงามของบางลำพูก็ซุกซ่อนเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับผีแม่หม้ายที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาฟังเรื่องผีสุดสะพรึงที่เราจะเล่าให้ฟังกันครับ ถ้าพูดถึงบางลำพู ภาพที่หลายคนนึกถึงคงจะเป็นบรรยากาศเก่าๆ บ้านเรือนไม้ ร้านรวงที่ขายของมาตั้งแต่สมัยอากงอาม่า นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินกันขวักไขว่ แสงสียามค่ำคืนที่ครึกครื้น แต่รู้ไหมว่าภายใต้ความสวยงามและมีชีวิตชีวานี้ กลับมีตำนานผีแม่หม้ายที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ เรื่องราวของผีแม่หม้ายบางลำพูนั้นมีหลายหลายกระแส บางก็ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตจากการคลอดลูก บางก็ว่าเป็นการตายอย่างไม่สงบโดยเหตุผลอื่นๆ เช่น ถูกฆาตกรรมหรือเจ็บป่วยด้วยโรคภัยร้ายแรง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ วิญญาณเหล่านี้มีความอาฆาตแค้น และมักจะปรากฏตัวให้เห็นในยามวิกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณบ้านเก่าๆ ซอยเปลี่ยว หรือสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเธอ ตำนานผีแม่หม้ายที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งในย่านบางลำพู เล่ากันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแม่นวล เธอเป็นสาวสวยแห่งบางลำพูที่มีพ่อค้าหนุ่มมาหมายปองมากมาย แต่แม่นวลกลับตกหลุมรักกับชายหนุ่มรูปงามที่เข้ามาทำงานในละแวกนั้น ทั้งสองรักกันมากและตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อชายหนุ่มคนรักของแม่นวลต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอุบัติเหตุทางเรือที่ฆ่าชีวิตเขาระหว่างเดินทางไปค้าขายอย่างต่างจังหวัด การจากไปของคนรักสร้างความเสียใจให้กับแม่นวลเป็นอย่างมาก เธอตรอมใจและล้มป่วยลงในที่สุด และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ว่ากันว่าก่อนตาย แม่นวลได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรอคอยคนรักของเธออยู่ที่บางลำพูแห่งนี้ตลอดไป วิญญาณของแม่นวลจึงยังคงวนเวียนอยู่ในละแวกบางลำพู คอยตามหาคนรักที่จากไป และปรากฏตัวให้ผู้คนได้เห็นในยามค่ำคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนเดือนเพ็ญ เรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่นวลกลายเป็นตำนานผีแม่หม้ายที่เล่าขานกันในย่านบางลำพู ผู้คนมากมายอ้างว่าเคยพบเจอกับวิญญาณของเธอ บางก็ว่าเห็นเป็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ยืนร้องไห้อยู่ริมแม่น้ำ บางก็ว่าได้ยินเสียงครวญครางแผ่วเบาในยามวิกาล บางก็ว่าเห็นเงาตะคุ่มคุ่มผ่านหน้าต่างบ้านเรือนเก่าๆ นอกจากเรื่องราวของแม่นวลแล้ว ยังมีเรื่องเล่าอื่นๆ เกี่ยวกับผีแม่หม้ายในบางลำพูอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกสามีทอดทิ้งแล้วตรอมใจตาย เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม หรือเรื่องราวของหญิงสาวที่เสียชีวิตจากการคลอดลูกยาก เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาทำให้ย่านบางลำพูกลายเป็นพื้นที่ที่มีเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับผีแม่หม้ายมากมาย ความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายในบางลำพูนั้น มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นเป็นอย่างมาก หลายคนเชื่อว่าการเคารพและให้เกียรติวิญญาณเหล่านี้ จะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและปราศจากภัยอันตราย ดังนั้นเราจึงมักจะเห็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผีแม่หม้ายในย่านบางลำพูอยู่เสมอ นอกจากนี้ความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายยังส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในย่านบางลำพูในหลายๆด้าน ตัวอย่างเช่น ในอดีต ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมักจะไม่กล้าที่จะแต่งกายด้วยสีสันฉูดฉาด หรือใส่เครื่องประดับมากเกินไป เพราะเชื่อว่าจะเป็นการยั่วยุให้ผีแม่หม้ายอิจฉา และอาจจะนำพาความโชคร้ายมาสู่ตนเองได้ ในปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายในบางลำพูอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนในอดีต แต่ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้คนในท้องถิ่นอยู่บ้าง หลายคนยังคงระมัดระวังในการใช้ชีวิต และพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจจะเป็นการลบหลู่หรือดูหมิ่นวิญญาณเหล่านี้ ตำนานผีแม่หม้ายบางลำพูไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าผีผีที่น่ากลัว แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ประเพณี และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของย่านบางลำพู ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานต่อไป การทำความเข้าใจตำนานเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคมไทย ที่มีความเชื่อเรื่องผีและวิญญาณ แทรกซึมอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่การรับฟังเรื่องเล่าเหล่านี้ก็เป็นการเปิดโลกทัศน์ และทำให้เราเข้าใจถึงวัฒนธรรม และความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นๆ ได้ดียิ่งขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานผีแม่หม้ายบางลำพู ที่เรานำมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความสนุกสนานและความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องเล่าตำนานยังมีเรื่องราวสนุกสนานน่าสนใจอีกมากมายให้ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ